ดันมาพังอะไรวันนี้เนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่อีบ้าเฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย ฉันเจ็บนะ
เจ็บเหรอแต่เธอมาชนฉันเองนะยักษ์ชนีเจ็บแค่นี้ไม่ตายหรอกค่ะ
คุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นี่เธอก็ตัวดีเลยนะไปปกป้องอะไรมันแค่นี้ไม่เจ็บนักหรอกรู้ไหมฉันนี่จะมาซ่อมโทรศัพท์
ค่ะ
ฉันจอแตกต้องรีบซ่อมเดี๋ยวนี้เลยนะวันนี้ฉันจะบินไปอเมริกาเข้าใจไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวจะดูให้นะคะ
อ้าว รีบๆสิ
สักครู่นะคะนั่งรอสักครู่ค่ะ
เฮ้ยสวยอะไรกันนักหนาในวันนี้ ได้หรือยัง
สักครู่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฉันโอนให้แล้วนะ500
คุณคะไม่ใช่500นี่คะเราตกลงกันที่1,000ไม่ใช่หรอ
ฉันยังไม่ได้พูดเลยว่า1,000ฉันเคยซ่อมอยู่500จะมาเอาอะไร1,000ฮะกำไรเกินไปหรือเปล่า
ไม่ได้นะคะแบบนี้ฉันขาดทุนนะคะคุณ
เรื่องของเธอจ้ะไม่เกี่ยวกับฉันขาดทุนก็เรื่องของเธอฉันไปแล้ว
เจ๊จ๋า จริงๆแล้วอ่ะฉันเห็นด้วยนะแค่500ก็น่าจะพอแล้วแหละ
เห็นไหมอีนางตัวดีนี่ยังบอกเลยว่า500ก็พอแล้ว
เอาเป็นว่าฉันขอดูมือถือคุณหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากจะรู้อะว่า500ที่จ่ายไปอะคุ้มหรือเปล่า
500ซ่อมก็ไม่ดี เฮ้ยจะทำอะไรอะ
ก็โยนทิ้งไง
ว่าอย่าโยนทำไม เฮ้ย นี่ชนีทำอะไรเนี่ย
อีก500อ่ะจะจ่ายหรือเปล่า หรือว่าอยากจะตกเครื่อง
ฉันโอนไปแล้วอีก500เป็น1,000เอามานี่หนังสือเดินทางฉันฝากไว้ก่อนเถอะนะนางชนีแกก็ด้วยเหมือนกันอ้าว เฮ้ย